เพิ่นเพิ่นเพิ่นล่ำง่ายบ่ล่ะ เพิ่นล่ำง่ายบ่ล่ะ จักแล้ว เข้าไปเบิ่งได้ก่อน อันนี้คือบรรยากาศหลังแห่แล้วนะครับเด้อนี่ อยู่ที่เกาะกลางอ่างเลิงซิว แห่แล้วก็เมื่อวะ เอา บรรยากาศอ่างเลิงซิวเกาะกลางอ่างเลิงซิว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับแห่แล้วบรรยากาศ อ่า <laughs> นะครับอืม อันนี้คือบรรยากาศที่แห่เสร็จแล้ว อืมกำลังกลับบ้านได้ครับเอานี่คือเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับเด้อ เอามีน้ำอ้อมมีน้ำอ้อมลอยกระทงได้เหมาะเลยนะครับแล้วก็ประดับประดาด้วยไฟ แสงสี นะครับเดี๋ยวที่พาพี่น้องเขาเบิ่งเพิ่นสีล่ำบวงสรวง นะครับลำบวงสรวง นะครับ นางล่ำหาร้อยกว่าคนนะครับ เอาสิเป็นจังใดเดี๋ยวที่พาพี่น้องเขาเบิ่ง เอาบรรยากาศครับ บรรยากาศหลังแห่เสร็จ เอานี่ทึ่ง มาทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาตามกันก็บ่เป็นหยังครับ คนหลายเอานี่บรรยากาศ นี่คือที่เป็นหม่องถ่ายรูปว่าครับนี่ อันนี้คือที่ถ่ายรูปนะครับ เอาลอยกระทงอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณเกาะกลางอ่างเลิงซิ่วนะครับ เอาผู้คนกำลัง เอาผู้ลอยแล้วก็มีครับนี่เอาผู้น่ะ นะครับบรรยากาศเอาถือว่าสวยงามแล้วครับ อำเภอกุฉินารายณ์เฮาถือว่าสวยงามด้วยครับนี่ประมาณจัก ห้าโมงครึ่งนะครับค่ำแล้ว ห้าโมงครึ่งนะครับ ลอยแล้วก็มีแต่ว่าวันนี้เฮ็ดพิธีเกาะกลางเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่นะครับเอาบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศการงานลอยกระทงนะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หลังจากแห่แล้วมานะครับก็มาอยู่เกาะกลางนะครับเพิ่นสิมีพิธีเปิด เอาพิธีเปิดพิธีล่ำอยู่นี่ นะครับอันนี้เป็นจุดถ่ายภาพนะครับเด้อนี่ เอาจุดถ่ายภาพสวยๆ นะครับ นะครับเอาเข้าคิวกันอยู่นี่ เอานี่จุดถ่ายภาพ เอาจุดถ่ายภาพเข้าคิวกันไม่ต้องแย่งกันนะครับ อืมเข้าคิวรอเข้าคิวรอ มีแต่คนสวยๆที่ถ่ายภาพนี่นี่แหละนะครับ เอานี่บรรยากาศที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเด้อครับเด้อ เอาวันลอยกระทงครับปีสองพันหกสิบหก นี่นะครับอืมเอาเอานี่ เอาผู้ถ่ายรูปก็ซื้อมางามแต่ละบัดนี้ อืมเอา บรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศหลังแห่นะครับ แห่มาแล้ว <laughs> บรรยากาศที่เป็นจังซี่แหละครับ นี่คือโรงเรียนกุชินารายณ์อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นวงโยธวาทิตบ่ โยธวาทิตครับ เอาถ่ายสวยๆ ผู้ใดมีหยังแบกเข้ามาหมดกองมีกองกับแบกกองเข้ามาเด้อ เอามี มีปีกับแบกปี เอานี่กำลังถ่ายภาพครับ เอาโรงเรียนกุชินารายณ์นี่นะครับ คุณครู เอาคุณครูดนตรีสวยๆกำลังถ่ายภาพนะครับ ให้นักเรียน อ่านี่ครับ นี่นะครับ เอาบรรยากาศบรรยากาศหลังแห่แล้ว เอาไปเลยครับผ่านกล้องก็เอาหมดนั่นแหละเอา อืม คิวยาวเลย เอาบรรยากาศบรรยากาศ นี่ แห่แล้วคนสวยๆกันมาลอยกระทงได้บาทนี่ <laughs> หมู่ใดครับนี่ หมู่ใด โอ้วันคู่วันคู่เรียนวันคู่นะครับ บรรยากาศบรรยากาศหลังแห่แล้ว เอา หลวงพ่อเพิ่นก็มาตัวนี้ เอา เอานี่บรรยากาศนะครับก็ลั่งลอยกระทงก็มีนะครับ เอาผู้ฟ้าวก็ลอยเร็ว เพิ่นเปิดงานอยู่ไสล่ะ
ในงานจะอ่าที่ยูพีแล้วก็ยูพี
ที่ล่ำบวงสรวงอยู่ไส
ที่นี่ครับ
ล่ำเราไป
พันล้ำอยู่ครับ
สิล่ำอยู่นี่แม่นบ่
ครับ
บ่ได้ล่ำอยู่พุ่นแม่นบ่
ไม่ได้รับญี่ปุ่นนะ
โอ้ มองเปิดงานอยู่พุ่นมั้งเนาะโอ้ย เอาบรรยากาศนะครับเด้อ เพิ่นล่ำบวงสรวงอยู่ไสล่ะ บ่ เออเดินเข้ามาเลี้ยวซ้าย เพิ่นล่ำบวงสรวงอยู่ไสครับ อยู่อยู่นี่หรืออยู่พุ่น ล่ำบวงสรวงเลยเนาะ
ไปไม่ได้ ของภาคชุมชน
วันลอยกระทงนะครับเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ส่องแสงนะครับสวยงามเพื่อให้พวกเรานะครับได้มาทำการลอยกระทงกันนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของการลอยกระทงต่างๆนั้น ทุกท่านก็คงจะพอทราบนะครับมาพอสังเกตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้นะครับความสวยงามกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไฟแสงสีไฟประดับต่างๆนะครับกำลังส่องแสง ขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ เมื่อจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ งานประเพณีลอยกระทงนะครับแสง สีเสียงของเรานะครับต่างๆก็จะยิ่งสวยงามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้นะครับกระทงใหญ่ของเรานะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์
เพิ่นเพิ่นรำบวงสรวงอยู่ไส
ของวันลอยกระทงนะครับได้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับที่บริเวณกลางอ่างเลิงซิวนะครับสักพักเมื่อแสงสี ของกระทงได้เริ่มขึ้น คณะดนตรีนะครับวงโปงลางจากโรงเรียน บัวขาวนะครับก็จะเริ่มทำการแสดงนะครับเพื่อเป็นการโหมโรงนะครับให้แก่งานประเพณีลอยกระทงของเราในปีนี้นะครับ ส่วนราชการนะครับ ทุกส่วนราชการสถานศึกษาทุกสถานศึกษานะครับรวมไปถึงชุมชนทุกชุมชนวันนี้นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับที่ทุกท่านนะครับให้ร่วม ให้ความร่วมมือนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับเป็นอย่างดีนะครับและถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งอีกเช่นกันนะครับที่เราได้ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหกของเรานะครับท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับท่านได้ให้เกียรตินะครับเดินร่วมขบวน มากับพวกเรานะครับและวันนี้ท่านก็ยังจะมาเป็นประธานในพิธีเปิด นะครับพิธีขอขมาและจะนำพวกเรานะครับได้ลอยกระทงกันณอ่างเลิงซิวแห่งนี้นะครับ หลังจากที่รับประทานน้ำนะครับรับประทานข้าวจี่นะครับ และก็ถ่ายรูปนะครับหมู่ นะครับกันรอบแรกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังมีรอบต่อไปนะครับสำหรับการถ่ายรูปต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้โคมไฟก็ได้ติดขึ้นแล้วนะครับไฟแสงสีในอุโมงค์ไฟก็ได้ติดขึ้นแล้วนะครับภาพบรรยากาศต่างๆก็เข้าสู่งานลอยกระทงอย่างแท้จริงแล้วนะครับสักพัก นะครับเราก็จะมีพิธีเปิดนะครับแต่ก่อนเปิดนะครับเราอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ฟังนะครับดนตรีนะครับจากทีมงานโรงเรียน บัวขาวนะครับ
เอา ผม
และก็วันนี้เรามีทีมโปงลางนะครับจากโรงเรียนกุชินารายณ์
ผมหาอยู่เมื่อกี้
นะครับพร้อมนางรำเอ่อกองยาวนะครับเมื่อกี้ผมพูดกองอะไรนะ
ย่างไปได้บ่นี่ เขาล่ำอยู่ไส
โป่งลางนะครับกองยาวนะครับจากโรงเรียนกุชินารายณ์นะครับ จะมาร่วม
อ่ามันสวยงามไปเลยเนี่ย
มวลซืนโฮเซลนะครับไปอยากโยกก็โยกนะครับ นะครับ
โอ้งามเลย
ก็จะขอเล่นสัก โรงเรียนละหนึ่งรอบนะครับโรงเรียนละหนึ่งรอบก่อนนะครับ
นี่งามแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ ท่านนายกธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์คณะผู้บริหารนะครับสมาชิกสภาเทศบาล นะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัด งานประเพณีลอยกระทงในปีนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
เดี๋ยวถ่ายเอาพี่ก่อนสวยๆก่อน โอ้งามๆเลย
ผมสิถ่ายตัวนี้เอาผมจังจะไปขยับนะ
โอ้บทท่านดอกผมไปถ่ายดนตรีก่อน